นี่คือเกมอัตราส่วนชวนคิด ซึ่งเป็นกิจกรรมให้เพื่อนๆ มีความเข้าใจในเรื่องอัตราส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ
วัตถุประสงค์ของเกมนี้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจและสามารถเปรียบเทียบอัตราส่วนเป็นค่ะ
วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ อย่างแรกเราจะแบ่งกลุ่มเพื่อนๆ เป็นกลุ่มๆ กลุ่มละ สามถึงห้า คน โดยกำหนดเกมให้หมากสีดำเป็นหมากหลัก และหมากสีขาวเป็นหมากรองค่ะ
หนูขอสมมุติโจทย์ว่าอัตราส่วน สองต่อ สาม จากนั้นนำหมากวางลงบนกระดาน จะมีหมากสีดำ สอง ตัว และหมากสีขาว สาม ตัวค่ะ
จากนั้นตั้งคำถามเพิ่มเติมนะคะ เช่น ถ้ามีหมากทั้งหมด สี่สิบห้า ตัว จะมีหมากดำกี่ตัว และหมากขาวกี่ตัวค่ะ
ในขั้นตอนนี้เราจะนำอัตราส่วนของหมากสีขาวและหมากสีดำมาบวกกันคือ สองบวกสาม ผลลัพธ์เท่ากับ ห้า จากนั้นนำไปหารกับจำนวนเต็มคือ สี่สิบห้า ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะ
เก้า ค่ะ จากนั้นนำเก้าไปคูณอัตราส่วนของหมากสีดำและหมากสีขาวจะได้ สองคูณเก้า เท่ากับ สิบแปด และ สามคูณเก้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นถ้ามีหมากทั้งหมด สี่สิบห้า ตัว จะมีหมากสีดำ สิบแปด ตัว และหมากสีขาว ยี่สิบเจ็ด ตัวค่ะ
สามารถตรวจคำตอบได้จากนำ สิบแปด ไปบวกกับ ยี่สิบเจ็ด คำตอบจะได้เท่ากับจำนวนลูกหมากทั้งหมดคือ สี่สิบห้า ค่ะ
จากนั้นเราจะเปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆ ซึ่งคำถามจะมีในมุมกลับ ให้เพื่อนๆคิดในหลายรูปแบบจนกว่าเพื่อนๆจะเข้าใจอัตราส่วนค่ะ